รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ Top Five จาก สองร้อย คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ สี่สิบห้า พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ด และ แปดสิบแปด เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด ห้า อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต ไอโมบาย อีซูซุ แอล จี Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง สำหรับวันนี้ Top ไฟว์ จะขอนำเสนอเมนูอาหารจานเด็ด ที่ใครเห็นเป็นต้องสั่ง ในสุดยอด Top ไฟว์ ตอนหมูสะเต๊ะ จากกว่า สองร้อยสี่สิบ ร้านหมูสะเต๊ะทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมทั่วประเทศ การันตีแล้วว่านี่คือสุดยอดร้านหมูสะเต๊ะที่ก่อนชีวิตจะหาไม่ ต้องหาโอกาสไปกินสักครั้งในชีวิต และ ห้า ร้านหมูสะเต๊ะขั้นเทพ ที่ถูกจัดให้อยู่ใน Top ไฟว์ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ร้านแรก โอกีหมูสะเต๊ะ สุดยอดร้านเก่าแก่แห่งซอยท่าดินแดง ร้อนแรงมากกว่า ห้าสิบ ปี เจ้าของวลีเด็ดไม่อร่อยกินฟรี
ร้านโอกิแม่ไหนทานฟรีค่ะ
ร้านที่สอง ตีหมูสะเต๊ะ ร้านหมูสะเต๊ะย่านท่าดินแดง ไม้ใหญ่เตายาว ปิ้งได้ที่ สองร้อยไม้ เยอะขนาดนี้ยังต้องรอคิว ไม่แน่จริง ลูกค้าไม่เยอะขนาดนี้
หมูเต๊ะเตายาวและใหญ่ที่สุดต้องตีท่าดินแดงครับ
ร้านที่สาม มิงโภชนา สุดยอดร้านหมูสะเต๊ะแห่งถนนบรรทัดทอง ขายได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ไม้ต่อวัน จนดังสนั่นไปทั่วกรุง
คิดถึงหมูแต๊ะคิดถึงร้านมิ้งโภชนาปากซอยจุฬาสามสิบบรรทัดทอง
ร้านที่สี่ครัวสารสจัดจากย่านวิภาวดี สี่สิบสี่ หมูสะเต๊ะรสเด็ดที่การันตีรสชาติจากหลากหลายสถาบันนักชิม
อยากทานหมูสะเต๊ะอร่อยนุ่มต้องมาที่ร้านครัวสารสจัดค่ะ
ร้านที่ห้าช่องกี่หมูสะเต๊ะตรงข้ามวัดไตรมิตรสุดยอดร้านในตำนานเปิดขายมานานกว่า แปดสิบ ปีจนญี่ปุ่นอเมริกาและฮ่องกงต้องเอาไปลงหนังสือ
ซื่อสัตย์คุณภาพคงที่ต้องร้านชองกีครับ
และนี่ก็คือสุดยอดร้านหมูสเต๊ะขั้นเทพทั้ง ห้า ร้านที่เราคัดเลือกมาแล้วจากกว่า สองร้อยสี่สิบ ร้านหมูสเต๊ะทั่วกรุงช่วงต่อไปส่วนประกอบหลักของเมนูหมูสเต๊ะนั้นร้านไหนจะถูกใจคอนักชิมของเราบ้างต้องติดตามชมกันได้ดีเลยนะครับแต่ก่อนอื่นไปดูกันสิว่ากว่าหมูสเต๊ะจะอร่อยโดนใจนักชิมขนาดนี้เขามีเคล็ดลับดีๆในการทำอย่างไรบ้างเราตามไปดูในช่วงเปิดเมนูเด็ดกับเอโร เปิดเมนูเด็ดวันนี้เราจะเปิดเมนูเด็ดกันที่ร้านชองกีหมูสะเต๊ะครับเราไปดูกันนะครับว่าก่อนที่จะมาเป็นหมูสะเต๊ะรสเด็ดที่ใครหลายคนต่างหลงไหลต้องผ่านกรรมวิธีใดบ้าง
คือหมูเราเนี่ยซื้อ จากโรงงานปิด นะโดยใช้สันนอกจากนั้นเราก็หมักเอาไว้แล้วก็เสียบ เสียบเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นเราๆหกชั่วโมง น้ำจิ้มของเรานี่นะไม่เหมือนคนอื่น โดยออกไปรสไทยๆใส่แบบโดยโดยที่เป็นแบบเครื่องแกงโดยมีถั่ว มีตะไคร้มีข่า แล้วก็มีพริกแห้ง นะครับใส่น้ำตาลทรายหรือไอ้น้ำปลาอะไรพวกนี้มามาบดแล้วก็มาเคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วก็มาต้มอีกทีนึง
เสร็จเรียบร้อยกับหมูสะเต๊ะอีกหนึ่งเมนูน่าทานในวันนี้อย่าลืมเอาเมนูเด็ดนี้ไปลองทำที่บ้านกันดูได้นะครับ
และนี่ก็คือสูตรเคล็ดลับของร้านชองจีหมูเต๊ะครับ
กลับมาในช่วงที่สองของ Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเมนูเด็ด หมูสะเต๊ะ จากกว่า สองร้อยสี่สิบ ร้านหมูสะเต๊ะทั่วกรุง ที่ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมทั่วทุกสารทิศ การันตีแล้วว่า นี่คือสุดยอดร้านหมูสะเต๊ะ ที่ถ้าไม่เคยลองกินสักครั้ง ชีวิตก็ยังไม่ถึงที่สุด และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า สามสิบ ปี เจ้าของผลงานหนังสือขายดี ร้อยร้านอาหารอร่อยเยาวราช ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่มซิริออนมามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด ธุรกิจ Personal Event ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย และยังมีนักชิมจากทางบ้านที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกสองท่านนั่นก็คือ พงพสินรักใคร หรือตึก นักธุรกิจหนุ่ม ผู้ที่ชื่นชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจ รับจ้างกินมาแล้วทั่วราชอาณาจักร เจนจิราศิริรักษ์หรือไข่มุก สาวน้อยหน้าใส ผู้ที่หลงไหลในหมูสเต๊ะเป็นพิเศษ ได้เวลาที่ทั้งห้าร้านต้องมาโชว์สเต็ปความเทพกันแล้ว ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะอร่อย สมคำร่ำลือหรือไม่ เริ่มจากร้านโอกิหมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะเจ้าแรกในท่าดินแดง ที่มีเอกลักษณ์ตรงน้ำจิ้มที่เข้มข้นเป็นพิเศษ เนื้อหมูจากฟาร์มปิดคุณภาพดี ที่ใครได้กินแล้วต้องกลับมาเป็นครั้งที่สองทุกรายไป ร้านตีหมูสเต๊ะ ถ้าพูดถึงร้านนี้จุดเด่นอยู่ที่หมูสเต๊ะไม้ใหญ่ เนื้อแน่น ผสมผสานกับ peanut sauce รสชาตินุ่มละมุนลิ้น การันตีคุณภาพจากนักชิมหลายสำนัก ร้านมิงโภชนา จุดเด่นอยู่ที่เครื่องยาจีน ที่คลุกเคล้ากับเนื้อหมู จนนุ่ม อร่อยทะลุจอทีวี ใครๆให้ฉายาว่า สุดยอดหมูสเต๊ะของเมืองไทย ร้านครัวสารสจัด เด่นตรงที่เนื้อหมูไม่เหมือนใคร หมักด้วยเครื่องเทศสูตรลับเฉพาะของทางร้าน อร่อย นุ่มกำลังดี เมื่อได้จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เข้มข้น ก็บอกได้เลยแหละครับว่ามันเลิศมาก ร้านชองกีหมูสเต๊ะ จุดเด่นอยู่ที่เนื้อหมูชั้นดี เมื่อปิ้งเสร็จแล้ว เราจะเห็นน้ำกะทิขาวๆติดอยู่ที่ตัวหมู ส่วนน้ำจิ้มใช้เครื่องแกงล้วนๆ ไม่เหมือนใคร ทานพร้อมกับขนมปังหัวกะโหลก เมื่อทานคู่กันแล้ว โอ้โห อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวอ่ะ และสี่ส่วนประกอบหลักที่เราจะใช้วัดความอร่อยแบบขั้นเทพนั่นก็คือขนมปัง อาจารย์ หมู และน้ำจิ้ม โดยเราจะเริ่มจากขนมปังของร้านโอกีหมูสเต๊ะกันก่อนเลยครับ
ขนมปังให้เก้าครับใช้ขนมปังหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ย่างได้อร่อยครับเต็มคำ
ตามมาด้วยร้านตีหมูสเต๊ะ
ขนมปังของร้านตีหมูสะเต๊ะผมให้ เก้าจุดห้า คะแนนครับ เป็นขนมปังกะโหลกหนาชิ้นใหญ่เคี้ยวเต็มคำครับ
ร้านมิงโภชนา
ขนมปังนะครับชายให้ เก้า คะแนนครับผมขนมปังเนี่ยไม่แข็งจนเกินไป จะมีไหม้นิดๆแต่ก็ได้กลิ่นที่เคี้ยวอร่อยดี เวลาจิ้มลงไปน้ำจิ้มนะครับ หอมกลมกล่อมสุดยอด ชายชอบครับ
ร้านครัวสารสจัด
ให้เก้าค่ะ ณ จุดนี้ชอบมากก็คือเวลาที่มันเย็นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความกรอบอยู่นะคะ แล้วก็เขาจะย่างแบบเกรียมนิดนึงค่ะ หอมด้วยค่ะ
และร้านช่องกีหมูสเต๊ะ
ขนมปังนะคะเอาไปเต็มสิบเลยค่ะแบบว่ามันเลิศเลยนะคะต้องเอาท่านี้ไปเลยเพราะว่าเป็นขนมปังกะโหลกนะคะแล้วก็พอสัมผัสเข้าไปในปากนะคะพื้นผิวของขนมปังนี้นะคะมันกรอบมากแต่ว่าตัวเนื้อขนมปังนะคะนิ่มฟูโหนี่ชอบอะค่ะ
ในที่สุดขนมปังของร้านช่องกีหมูสเต๊ะที่ปิ้งได้กำลังดีก็ได้คะแนนรวมจากเหล่านักชิมของเราไปแบบเต็มๆมาต่อกันที่ส่วนต่อไปที่ถือว่าเป็นเครื่องเคียงที่จะช่วยให้หมูสเต๊ะจานนี้อร่อยยิ่งขึ้นนั่นก็คืออาจารย์ เริ่มกันที่ร้านโอกีหมูสเต๊ะ
อาจารย์ของร้านโอกิหมูสะเต๊ะผมให้ เก้า คะแนนครับ มีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะครับ ผักที่อยู่ในน้ำอาจารย์นั้นก็สดใหม่รสชาติอร่อยครับ
ต่อกันด้วยร้านตีหมูสเต๊ะ
ในส่วนของอาจารย์นะคะให้ เก้า คะแนนค่ะเพราะว่า รสชาติเขาก็ก็แปลกนะคะจริงๆแล้วแตงกวาเนี่ยก็คล้ายๆกันทุกที่แต่ว่ารสชาติของน้ำเนี่ยน้ำยำเนี่ยมันไม่เหมือนใครหอมดีค่ะ
ร้านมิงโภชนา
อาจารย์ร้านนี้นะคะมันให้คะแนนเก้าเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาเลือกแตงกวามานี่นะคะสดมากเลยแตงกวานี่นะคะเป่งมากเลยอะค่ะ
ร้านครัวสารสจัด
อาจารย์ก็ให้เก้านะครับเพราะว่าทำได้ดูแล้วสะอาดนะครับแล้วก็ มีแตงกวา มีผักซึ่งสดแล้วก็ น้ำส้มก็พอดีพอดีครับไม่เปรี้ยวไป
และร้านช่องกี่หมูสเต๊ะ
อาจารย์นะครับใช้ให้ เก้าจุดห้า คะแนนเลยนะครับอาจารย์ใช้น้ำส้มสายชูแท้นะครับผมมีส่วนผสมหลายอย่างมากเลยนะครับรสชาติไม่เปรี้ยวเกินไปนะครับกลมกล่อมหอมละมุนดีครับ
และแล้วอาจารย์ของร้านช่องกีหมูสเต๊ะก็ทำคะแนนรวมได้ยอดเยี่ยมจนเอาชนะใจนักชิมของเราไปได้อีกครั้ง เรายังเหลือส่วนประกอบสำคัญที่จะชี้วัดความอร่อยขั้นเทพของเมนูเด็ดจานนี้อีกสองส่วนร้านไหนจะสามารถเอาชนะใจแก๊งนักชิมของเราไปได้ติดตามต่อช่วงหน้านะครับ
สำหรับร้านที่ประทับใจออนที่สุดนะคะ ก็คือร้าน
ยังอยู่กับรายการ Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่งผ่านไปแล้วกับการให้คะแนนสองส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดจานนี้เราไปดูกันต่อครับว่าอีกสองส่วนที่เหลือร้านไหนจะทำคะแนนได้โดนใจแก๊งนักชิมของเราบ้างติดตามกันต่อได้เลย มาต่อกันที่ส่วนสำคัญของเมนูนี้ที่สามารถทำให้ใครหลายๆคนถึงกับน้ำลายไหลได้นั่นก็คือเนื้อหมูเรามาเริ่มกันที่ร้านโอกีหมูสะเต๊ะ
ออนให้คะแนนเก้าค่ะ มันใหญ่คับปากเลยอะค่ะ ขนาดนะคะ ชิ้นโตมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อก็นุ่มดีนะคะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ
ร้านตีหมูสะเต๊ะ
ชายให้เอาไปเลย เก้าจุดห้า คะแนนครับ เป็นเนื้อหมูชิ้นใหญ่ที่หมักกำลังดีครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป ร้านใช้สินค้าตัวเนื้อหมูมีคุณภาพครับผมชิ้นใหญ่เคี้ยวพอดีคำ สามารถหนึ่งไม้กัดเป็นสองคำได้พอดีครับ
ร้านมิงโภชนา
สำหรับหมูสะเต๊ะร้านมิงโภชนานะคะ หนูให้คะแนนเต็มสิบเลยค่ะ เพราะว่าประทับใจตรงที่เนื้อหมูค่ะ มันไม่แข็งเกินไป แล้วก็มีมันอยู่ตรงกลางไม้ เวลาที่ทานเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเลี่ยนเกินไป
ร้านครัวสารสจัด
ครับสำหรับหมูเนื้อหมูของครัวสารสจัดนะครับ ผมขอให้สิบคะแนนนะครับนี่เนื่องจากว่าเทคนิคในการ พันไม้เสียบไม้ของหมูสะเต๊ะเนี่ยที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับเมื่อประกอบกับ วิธีการย่างที่ดีเนี่ยจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มแล้วก็หมูที่ใช้เนี่ยเป็นเนื้อหมูวัตถุดิบชั้นดีครับเป็นเนื้อสันแล้วก็ทำการหมักกับเครื่องปรุงซึ่งทำให้รสชาติเนี่ยเข้าเนื้อดีครับ
และร้านช่องกี่หมูสะเต๊ะ
สำหรับหมูต้องให้ เก้าจุดห้า ครับ เพราะว่าวิธีการหมักเนี่ยเขาจะไม่เหมือนที่อื่นก็จะเพิ่มขมิ้น แทนผงกะหรี่นะครับ มันก็จะหอมอีกแบบหนึ่ง แล้วก็การย่างเขาเนี่ยเขาจะย่างไม่ให้สุกมาก เพราะฉะนั้นใช้กะทิย่างตลอดเวลาก็จะนุ่มหอมอร่อยครับ
ในที่สุดเนื้อหมูของร้านมิงโภชนา มีทีเด็ดตรงที่หอมอร่อยหมักด้วยเครื่องยาจีนสูตรลับเฉพาะก็สามารถเอาชนะใจนักชิมได้คะแนนรวมไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียว มาถึงส่วนประกอบสุดท้ายที่ถือว่าจะตัดสินความอร่อยของหมูสเต๊ะนั่นก็คือน้ำจิ้มพีนัทซอสเริ่มกันที่ร้านโอกีหมูสเต๊ะ
น้ำจิ้มนะครับชายให้เก้าคะแนนครับผมน้ำจิ้มรสชาติหอมหวานมันครับผม
ร้านตีหมูสเต๊ะ
น้ำจิ้มนะคะออนให้คะแนนเก้าค่ะเพราะว่าน้ำจิ้มร้านนี้เนี่ยนะคะรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ มันเข้ากันได้ดีอะค่ะทั้งตัวแกงที่เอามาคั่วนะคะหรือว่าจะเป็นถั่วมันก็กลมกลืนดีค่ะ
ร้านมิงโภชนา
ผมให้เก้าคะแนนครับ เนื่องจากว่ามีรสที่เข้มข้นกำลังดีนะครับ
ร้านครัวสารสจัด
น้ำจิ้มให้คะแนน แปดจุดห้า ค่ะ น้ำจิ้มเขาก็มีเอกลักษณ์ความเป็นตัวของตัวเขาอยู่แล้วนะคะ เมื่อทานรวมกันกับหมูสเต๊ะเนี่ยก็ลงตัวกันดีค่ะ
และร้านช่องกี่หมูสเต๊ะ
น้ำจิ้มให้ เก้าจุดห้า เหมือนกันครับน้ำจิ้มรสชาติเขากลมกล่อมไม่เลี่ยนนะฮะแล้วก็ สูตรเขาเนี่ยเขาจะถั่วเขาจะบดละเอียดจะไม่เหมือนทั่วๆไป
ในที่สุดน้ำจิ้มเครื่องแกงไทยรสชาติเข้มข้นของร้านช่องกีหมูสเต๊ะจะแทรกซึมเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจนักชิมจนสามารถเอาชนะใจคณะกรรมการของเราไปได้นั่นเองรสชาติของแต่ละร้านถือว่าเป็นสุดยอดมีความอร่อยใกล้เคียงกันเราไปดูกันครับว่านักชิมแต่ละท่านจะเทใจให้กับร้านไหนกันบ้าง
ถ้าจะให้เลือกหนึ่งในห้าร้านนี้นะครับขอเลือกร้านหมูสะเต๊ะชองกี่นะครับที่ตรอกสุกร
ประทับใจร้านครัวสารสจัดค่ะ
สำหรับร้านที่ประทับใจออนที่สุดนะคะก็คือร้านชองกี่ค่ะ
คุณชายนักชิมอย่างผมนะครับโหวตให้ร้านครัวสารสเด็ดเลยครับ
ใจผมนะครับผมให้สองร้านทั้งชองกี่แล้วก็มิงโภชนาเนี่ยเท่าๆกันครับ
และนี่ก็คือห้าร้านสุดยอดหมูสเต๊กขั้นเทพที่ Top ไฟว์ ต้องขอคารวะให้เลยเลยครับแต่ละร้านมีสูตรเด็ดความอร่อยที่แตกต่างกันออกไปใครชอบสูตรไหนแบบไหนต้องลองไปกินกันเอาไว้ประดับบารมีนักชิมตัวจริงส่วนจะไปกินกันอย่างไรนั้นถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันเลยในช่วงนี้ชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ ร้านโอกีหมูสเต๊ะจากถนนท่าดินแดงตรงไปทางซอยท่าดินแดงสิบเอ็ดร้านโอกีหมูสเต๊ะจะอยู่บริเวณหัวมุมปากซอยท่าดินแดงสิบเอ็ดพอดี ร้านตีหมูสเต๊ะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสมเด็จเจ้าพระยามุ่งหน้าไปทางคลองสานเจอสี่แยกไฟแดงแรกให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนท่าดินแดงขับไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรร้านมิงโภชนาจากแยกสะพานเหลืองไปตามถนนบรรทัดทองมองไปทางขวามือร้านจะอยู่ปากซอยจุฬาลงกรณ์สามสิบ ร้านครัวสารสจัดจากถนนวิภาวดีรังสิตเลี้ยวเข้าซอยวิภาวดีรังสิตสี่สิบสี่ตรงเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือ ร้านชงกี่หมูสเต๊ะจากถนนพระรามสี่ผ่านหัวลำโพงเข้าถนนตรีมิตรเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุกรหนึ่งร้านชองกี่หมูสเต๊ะอยู่ขวามือฝั่งตรงข้ามกับวัดไตรมิตรติดกับร้านข้าวหมูแดงหลังโชว์รูมยนตรกิจ กว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ ร้านบะหมี่เกี๊ยวกุ้งปูหมูแดงทั่วกรุงที่ผ่านการคัดสรรจากนักชิมมากมายทั่วสารทิศจะมีเพียงห้าสุดยอดร้านบะหมี่เกี๊ยวกุ้งปูหมูแดงเท่านั้นที่จะเป็น top ห้า เมนูเด็ดในสัปดาห์หน้าร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน top ห้า ของเราบ้างต้องติดตามกันให้ดีนะครับร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิมและติดตามความเคลื่อนไหวของ top ห้า สุดยอดห้าอันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่แฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้สวัสดีครับ